สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามจะพาทัวร์แบบ Exclusive ทัวร์นะคะ เป็นการทัวร์โรงงานการผลิตและขบวนการผลิตคอลลาเจนมาดามเดียนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เรามีกระบวนการการผลิตและมาตรฐานโรงงานกันยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ความสะอาดของบุคลากรและ visitor ทุกพื้นที่ต้อง clean 100%ค่ะ ความสะอาดความปลอดภัยคือมาตรฐานที่จะต้องเป็นอันดับหนึ่งเสมอ วันนี้นะคะมาดามก็จะพามาดูกรรมวิธีการบรรจุซองของเรานะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะต้องสะอาดมากๆนะคะไร้ฝุ่นไร้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าการบรรจุซองการรันซองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หัวใจการผลิตของมาดามนะคะ นี่เป็นขั้นตอนการผลิตที่มาดามใส่ใจและให้ความสำคัญมากนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยจะเป็นกระบวนการการ QC Product ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นซองบรรจุลงไปในผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งทุกพนักงานทุกท่านจะต้องได้รับการฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่ชุดกาวก่อนทุกครั้งที่จะต้องเข้ามาในห้องลายผลิตนี้นะคะ เราได้ผลิตอาหารเสริมออกสู่ตลาด ยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างดีกรีความสวยให้กับผู้คนมากมาย ด้วยมาตรฐานคุณภาพเทียบเท่ากับโรงงานผู้ผลิตในต่างประเทศ จนกลายมาเป็นความสำเร็จชิ้น masterpiece ของมาดาม นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของมาดามเดียกลูตาโกคอลลาเจนเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ห้องผลิตอาหารเสริมเป็นความภาคภูมิใจเริ่มต้นของเดียค่ะ เราคัดสรรใส่ใจในสารสกัดนะคะ ความสวยความมั่นใจอยู่ที่แก้วนี้ค่ะ มาดามเดียกูต้าโกคอลลาเจนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เลือกกูต้าโกคอลลาเจนมาดามเดีย ให้ได้ดูแลผิวสุขภาพดี มีผิวพรรณที่เปล่งประกาย มีออร่า และสวยหล่อกันทุกท่านค่ะ